สปอยยาววันพีซในตอนที่ 1021 หรือนี่จะเป็นฮาคิของนิโคโรบิน การระเบิดออกการเป็นปีศาจของเธอ และโมโนสุเกะนั้นกำลังจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่องวันพีซทั้งหลายเลยสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นสปอยยาวของวันพีซในตอนที่ 1021 นะครับซึ่งแน่นอนนะครับมีเรื่องราวพลิกๆมากมายเลย ไม่ว่าจะเกี่ยวกับนิโคโรบินนะครับหรือทางด้านของโมโมโนสุเกะนะครับซึ่งเรื่องราวเนี่ยจะเต็มแน่นอนหากใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือ Facebook Fanpage ของผมฝากไปด้วยละกันนะครับ และเราไปรับชมความสนุกความมันของคลิปนี้กันเลยดีกว่าโดยเริ่มตอนวันพีชนะครับของตอนที่ 1021 นะครับก็จะเป็นการต่อสู้กันที่ค้างเอาไว้นะครับของนิโคโรบินปะทะกับแบล็กมาเรียโดยก่อนหน้านี้นะครับโรบินเนี่ยก็คือจะใช้ร่างยักษ์ของตัวเองออกมาด้านหลังของเธอในตอนที่แล้วใช่ไหมทีนี้เนี่ยพอนะครับแบล็กมาเรียเห็นแบบนั้นนะครับก็เลยคอมเมนต์ใส่นิโคโรบินเลยแหละครับบอกว่านี่เธอเนี่ยใช้ร่างใหญ่ยักษ์แบบนั้นเนี่ยมันคงจะเปลืองพลังมากเลยสินะแต่โรบินนั้นก็ไม่ได้กังวลนะครับกับการที่เธอนั้นใช้ร่างยักษ์ขนาดนั้นนะครับในการโจมตีใส่แบล็กมาเรียโดยเธอบอกเลยแหละครับว่าไม่ต้องกังวลไปหรอกเพราะว่าการต่อสู้ครั้งนี้จะจบลงในไม่ช้านี้แน่นอน การต่อสู้นะครับจึงเริ่มเปิดฉากขึ้นอีกหนึ่งครั้งโดยโรบินนั้นนะครับใช้ท่าโจมตีใหม่ของเธอโดยจะเป็นชื่อท่านะครับว่า Sea Serpent นะครับหรือว่างูทะเลด้วยแขนยักษ์ของนิโคโรบินนั้นสามารถเลื้อยได้นะครับราวกับว่าเป็นงูนะครับและสามารถไปจับนะครับขาของแบล็กมาเรียไว้ได้แต่อย่างไรก็ตามทีนะครับแบล็กมาเรียนั้นนะครับใช้ปลายแหลมนะครับของอาวุธของเธอโจมตีเข้าใส่นิโคโรบินนะครับเพื่อเป็นการยับยั้งจากนั้นนะครับโดยดูเหมือนว่าแบล็กมาเรียเธอจะรู้แหละครับว่าไอ้ร่างปลอมเนี่ยของนิโคโรบินนะครับที่เป็นร่างแขนยักษ์เนี่ยหากโจมตีเข้าไปนะครับมันจะสามารถสร้างผลกระทบหรือว่าความเจ็บนะครับให้กับโรบินได้เธอจึงโจมตีเข้าไปนะครับที่แขนยักษ์นะครับของทางด้านนิโคโรบินเพื่อสร้างความเสียหายกระทบชิ่งกลับมานะครับให้กับโรบินด้วยโดยในตอนนี้นะครับแบล็กมาเรียเนี่ยที่ร่างกายของเธอครึ่งหนึ่งเป็นแมงมุมนะครับโดยปลายขาของเธอนั้นนะครับมีพิษเนี่ยติดเอาไว้อยู่นะครับจึงใช้พิษส่วนนี้ในการทำร้ายนะครับแขนยักษ์ของนิโคโรบินโรบินเห็นแบบนั้นนะครับท่าไม่ดีแน่นอนนะครับเธอจึงรีบดึงแขนของเธอกลับมานะครับไม่งั้นเนี่ยจะต้องเจ็บปวดแน่ๆนะครับกับการโดนพิษของแบล็กมาเรียแบล็กมาเรียเห็นแบบนั้นนะครับจึงไม่รอช้ารีบโจมตีเข้าใส่อีกทีนึงโดยใช้ท่ามาเรียเน็ตนะครับโดยเป็นการยิงใยแมงมุมนะครับนึกว่าสไปเดอร์แมนเลยนะครับเพื่อคว้าแขนยักษ์ของนิโคโรบินเอาไว้และจากนั้นนะครับเธอจึงใช้ท่าโจมตีใหม่นะครับอย่างท่า Binding Maria นะครับหรือว่าการผูกมัดนะครับของแบล็กมาเรียเพื่อทำให้โรบินนั้นไม่สามารถป้องกันตนเองได้และหลังจากนั้นแบล็กมาเรียนะครับก็ใช้สนับมือของตนเองนะครับซึ่งแน่นอนนะครับสนับมือเนี่ยมันเป็นสนับมือเหล็กชกเข้าไปที่หน้าของโรบินนะครับโดยจะมีชื่อท่าว่าโออิรันน็อกเกอร์นะครับโดยเป็นการโจมตีต่อยเข้าไปนะครับที่ทางด้านของโรบินนะครับแบบเต็มแรงเลยจนทำให้นะครับไอ้ร่างยักษ์ที่โรบินสร้างมาก่อนหน้านี้นะครับก็คืออันตรธานหายไปเลยนะครับจากการที่ถูกโจมตีเข้าไปเต็มแรงขนาดนั้นแต่โรบินนั้นก็พลิกสถานการณ์นะครับโดยการสร้างแขนยักษ์ขึ้นมานะครับสี่แขนด้วยกันนะครับโดยงอกมาจากด้านหลังนะครับของแบล็กมาเรีย โดยพยายามนะครับจะจับตัวแบล็กมาเรียไว้แต่ว่าแบล็กมาเรียนั้นนะครับก็แก้เกมโดยใช้ท่านะครับชื่อท่าว่าอิกิโทมาเรียโดยจะเป็นการสร้างกำแพงใยแมงมุมนะครับเพื่อป้องกันการโจมตีของนิโคโรบินและประสบความสำเร็จด้วยนะครับในการบล็อกการโจมตีนี้อีกทั้งแบล็กมาเรียนะครับยังเพิ่มการโจมตีขึ้นไปอีกนะครับโดยการที่แมงมุมเนี่ยที่เธอสร้างออกมาก่อนหน้านี้นะครับสามารถพ่นไฟได้โดยเป็นการพ่นไฟใส่ใยแมงมุมจนเกิดเป็นแบบว่าเปลวเพลิงขนาดมหึมาเลยนะครับออกจากใยแมงมุมก็คือหวังนะครับจะเผาไฟเนี่ยคอกนะครับในตัวของโรบินเลยเป็นอะไรที่มันโหดสุดๆและแบล็กมาเรียนะครับก็เยาะเย้ยนะครับในตัวของโรบินด้วยนะครับกับสถานการณ์ที่มันย่ำแย่แบบนี้และแบล็กมาเรียนะครับทำการเยาะเย้ยนะครับในตัวของโรบินโดยบอกเลยแหละครับว่าทำไมเธอเนี่ยไม่ลองปลูกดอกไม้ที่นี่ดูล่ะเพราะฉันเนี่ยคิดว่าคงไม่มีดอกไม้ใดเนี่ยสามารถบานสะพรั่งได้กลางทะเลเพลิงแบบนี้หรอกและในระหว่างพูดนั่นเองนะครับแบล็กมาเรียสร้างใยแมงมุมนะครับเอาไว้ตรึงนะครับโรบินเอาไว้นะครับเพื่อให้โรบินนั้นไม่สามารถขยับเขยื้อนได้และแบล็กมาเรียก็บอกเลยแหละครับว่าในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยแกเนี่ยก็ไม่สามารถทำได้ตามที่แกโม้นี่หว่านิโคโรบินเพราะแกนั้นไม่สามารถจบศึกนี้ได้เร็วตามคำพูดของแกเพราะถึงแม้แกเนี่ยจะมาช่วยเจ้าขาดำนั้นแต่ในท้ายที่สุดเนี่ยคนอย่างแกนิโคโรบินก็เป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้พวกแกทั้งสองคนเนี่ยดูโง่เง่าสิ้นดีเลยอูฟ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 ูหรือแกเนี่ยลองไปอ้อนวอนขอไอ้เจ้าโครงกระดูกนั้นดูสิให้มาดับไฟของฉันอีกครั้งหนึ่งเป็นยังไงเล่าส่วนทางด้านบรูคนะครับที่อยู่ใกล้ๆนั้นนะครับแอบฟังนะครับการพูดคุยอยู่จึงตอบโต้กลับไปนะครับอย่างรวดเร็วเลยโยโฮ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 พูดอะไรเหรอคุณแบล็กมาเรียผมว่าคุณแบล็กมาเรียเนี่ยควรจะหนีจากที่นี่ไปให้เร็วที่สุดนะครับโยโฮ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 แต่แบล็กมาเรียนั้นก็ยัง no สน no care นะครับยังใช้สนับมือของเธอต่อยนะครับที่ร่างที่แท้จริงของโรบินต่อนะครับและทำการพูดจาเยาะเย้ยนิโคโรบินนะครับโดยบอกประมาณแบบว่าโรบินนั้นเนี่ยมีประโยชน์นะครับเพียงแค่มันสมองเท่านั้นแต่ส่วนอื่นเนี่ยโคตรไร้ประโยชน์เลยโดยบอกว่าโรบินนั้นนะครับไม่จำเป็นต้องมีแขนกับขาหรอกนะครับก็ feel แบบว่าเอาแค่มันสมองก็พอในการอ่านโพนิกีฟนะครับให้กับกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูรของตนเองและเหตุการณ์ถูกตัดไปนะครับเป็น flashback นะครับของนิโคโรบินย้อนกลับไปในอดีตนะครับตอนที่สมัยที่เธอเนี่ยอาศัยอยู่กับกองทัพคณะปฏิวัตินะครับก็คือช่วงช่องว่าง2ปี time skip นั่นเองนะครับโดยเธอนึกถึงนะครับที่โคอาล่ากับซาโบทั้งสองคนพยายามจะสอนนะครับการต่อสู้กับเธอเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นโคอาล่าหรือซาโบนะครับรู้เลยครับว่าหลังจากนี้ไปพวกเขานั้นไม่สามารถปกป้องนิโคโรบินได้ตลอดทางด้านโคอาล่านะครับจึงเสนอนะครับในการที่จะสอนนะครับวิชาคาราเต้มนุษย์เงือกนะครับให้กับนิโคโรบินส่วนซาโบนั้นนะครับต้องการที่จะสอนนะครับท่ากรงเล็บมังกรนะครับให้กับนิโคโรบินด้วยเช่นกันแต่ดูเหมือนว่าแฮกนะครับที่มาถึงทีหลังเนี่ยก็ feel ประมาณแบบว่าไม่ต้องไปสอนโรบินหรอกจริงๆแล้วโรบินเนี่ยก็แข็งแกร่งอยู่แล้วประมาณนั้นนั่นแหละครับแต่ว่าโรบินก็อยากจะเรียนรู้เลยถามโคอาล่ากับซาโบแหละครับว่าเธอนั้นเนี่ยจะใช้วิธีนะครับในการใช้ฝ่ามือในการต่อสู้ยังไงให้แข็งแกร่งโคอาล่ากับซาโบทั้งสองคนนะครับจึงตกลงในการที่จะสอนนะครับให้โรบินนั้นนะครับใช้ฝ่ามือนะครับในการต่อสู้ซึ่งดูเหมือนว่าโรบินนั้นจะมีความสุขด้วยเช่นกันนะครับกับการที่ได้รับการเรียนรู้นะครับวิชาเหล่านั้นมาเหตุการณ์ถูกตัดมาที่ปัจจุบันนะครับทางด้านนิโคโรบินจึงใช้ท่าโจมตีอย่างใจแอนเทสโกมาโน ซึ่งมันจะเป็นท่าเดียวกันที่โรบินนั้นนะครับเคยใช้เพื่อป้องกันนะครับให้เรือซันนี่นั้นชนกับโขดหินโดยเรานะครับจะได้เห็นประโยชน์แล้วแหละครับกับการที่โรบินนั้นได้เรียนรู้วิชานะครับของซาโบกับทางด้านของโคอาล่ามาโดยซาโบนั้นสอนให้เธอนะครับได้รู้ถึงแก่นแท้นะครับของเป้าหมายของการโจมตีส่วนโคอาล่านั้นนะครับได้สอนนะครับถึงวิชาคาราเต้มนุษย์เงือกกับเธอจึงทำให้โรบินนั้นนะครับใช้ท่าโจมตีใหม่ของเธอนะครับอย่างมิลเฟอร์คาราเต้มนุษย์เงือกโดยจะเป็นการโจมตีนะครับผ่านมือยักษ์ของเธอนะครับชนกับเพดานและก็สร้างคลื่นกระแทกขนาดยักษ์มาเลยนะครับซึ่งมันจะคล้ายๆนะครับกับหมัดคาราเต้มนุษย์เงือกนั่นแหละซึ่งมันสามารถทำลายนะครับเพดานทั้งหมดนะครับแล้วก็เศษหินทั้งหมดตกลงมาดับไฟนะครับแล้วก็ทำลายใยแมงมุมของแบล็กมาเรียซะสิ้นเลยและโรบินนะครับใช้เทคนิคการต่อสู้ใหม่อีกแล้วนะครับอย่างท่าเดโมนิโอเฟลอร์โดยเราจะเห็นนะครับร่างยักษ์ของเธอนั้นนะครับได้กลายร่างเป็นปีศาจสีดำนะครับที่มีปีกคล้ายค้างคาวและก็มีเขาแล้วก็มีเขี้ยวซึ่งเขายังไม่ได้ confirm นะครับว่าเป็นฮาคิเกราะของโรบินหรือเปล่านะครับแต่เมื่อแบล็กมาเรียเห็นแล้วนะครับถึงกับตกใจแล้วก็กรีดร้องออกมาด้วยความหวาดกลัวโดยเธอนะครับอุทานมาเลยแหละครับว่าปีศาจแต่โรบินนะครับตอบกลับมาด้วยความมั่นใจโดยเธอบอกเลยแหละครับว่าฉันเนี่ยไม่มีปัญหาหรอกนะหากใครเนี่ยจะเรียกฉันว่าปีศาจโดยเธอนั้นมีเป้าหมายนะครับในการจะปกป้องคนที่เธออยากจะปกป้องมากกว่าและทันใดนั้นเองโรบินนั้นนะครับก็คือกางแขนของเธอออกมาแล้วก็โอบกอดนะครับในตัวของแบล็กมาเรียเอาไว้และโรบินก็เลยบอกเลยแหละครับว่านี่เธอบอกว่าฉันเนี่ยไม่จำเป็นเนี่ยที่ต้องใช้แขนกับขาใช่ไหมถ้าอย่างนั้นโดนนี่ซะแกลนกากุชชี่ครัสทางด้านแบล็กมาเรียนะครับถึงกับร้องอุทานออกมาเลย ซึ่งเราจะได้เห็นนะครับเป็นหน้าคู่เนาะจะเป็นแบบว่านิโคโรบินนั้นนะครับใช้ร่างปีศาจยักษ์ของเธอนะครับกำร่างของแบล็กมาเรียเอาไว้จนกระทั่งนะครับเธอเนี่ยค่อยๆนะครับเลือดออกจากปากออกมานะครับแล้วก็กรีดร้องออกมาลูกน้องของแบล็กมาเรียนะครับพยายามดูแหละครับว่าเกิดอะไรขึ้นแต่บลูกนั้นก็สร้างกำแพงน้ำแข็งนะครับเพื่อไม่ผ่านไปยังส่วนอื่นของห้องและในรูเล็กๆบนกำแพงนั้นนะครับพวกเขาเห็นว่าแบล็กมาเรียหมดสติไปบนพื้นนะครับแล้วก็ร่างปีศาจของโรบินเล่นเอานะครับเหล่าบรรดาลูกน้องของแบล็กมาเรียอุทานมาเลยแหละครับว่าใหญ่นั่นคือปีศาจและในระหว่างนั้นเองกำแพงน้ำแข็งของบลูก็เริ่มแตกออกมานะครับลูกน้องของแบล็กมาเรียนะครับจึงรีบเข้าไปนะครับเพื่อช่วยเหลือแบล็กมาเรียแต่บลูกนะครับก็ก้าวขึ้นไปข้างหน้านะครับแล้วก็บอกเลยแหละครับว่านี่คือการโจมตีที่ยอดเยี่ยมเลยใช่ไหมและบลูกนะครับใช้ท่าโจมตีใหม่ของตนเองนะครับอย่างท่าเฟดดามอาร์มออเคสตรานะครับโจมตีเข้าใส่นะครับเหล่าบรรดาลูกน้องของแบล็กมาเรียโดยจะเป็นการโจมตีนะครับเป็นน้ำแข็งนี่แหละแต่ว่าจะคล้ายนะครับตัวโน้ตตัว G นะครับของดนตรีนี่แหละในการโจมตีเข้าใส่และบุ๊กนะครับก็คว้าตัวโรบินที่บาดเจ็บออกมานะครับหลังจากที่ได้รับชัยชนะนะครับจากแบล็กมาเรียเหตุการณ์นะครับถูกตัดไปที่พวกของลูฟี่นะครับที่ท่าเรือโทคางเงะนะครับซึ่งในตอนนี้เนี่ยลูฟี่นะครับก็กำลังกินเสบียงนะครับตลอด1เดือนนะครับที่เจ้าคาริบูเนี่ยแอบเก็บเอาไว้นะครับกินซะหมดเกลี้ยงเลยนะครับโดยลูกเรือกลุ่มโจรสลัดฮาร์ดในตอนนี้นะครับก็พยายามจะถามแหละครับว่าสถานการณ์ในโอนิงะชิมะเป็นอย่างไรบ้างแต่ว่าลูฟี่ก็ตอบนั่นแหละครับแต่ว่าพี่แกตอบไปด้วยแล้วก็กินไปด้วยจึงทำให้พวกเขาก็ไม่เข้าใจเลยแหละครับกับสิ่งที่ลูฟี่พูดและระหว่างนั้นเองนะครับโมโนสุเกะนั้นนะครับก็คือพยายามนะครับจะพูดคุยกับชิโนบุนะครับเพื่อให้ชิโนบุนั้นทำอะไรบางสิ่งบางอย่างโดยชิโนบุนั้นตอบโต้กลับมานะครับโดยเธอบอกว่าเข้าน้อยทำไม่ได้หรอกข้าน้อยทำไม่ได้หรอกไม่มีทางที่ย้อนกลับไปได้นะถึงจะเปลี่ยนไปแล้วแต่ใจคุณนั้นก็ยังเป็นเด็กอยู่นะแต่โมโนสุเกะนั้นไม่สนใจนะครับโดยเธอบอกว่าไม่เป็นไรหรอกตราบใดที่ฉันเนี่ยมีโอกาสเป็นมังกรที่ใหญ่กว่านี้ชิโนบุเธอจึงใช้พลังผลปีศาจของเธอทำให้ฉันนั้นเติบโตเป็นผู้ใหญ่เสียเถอะแล้วก็เป็นการจบไปนะครับสำหรับวันพีชในตอนที่ 1021 นะครับก็ถึงแม้นะครับจะเป็นการปฏิเสธจากชิโนบุแต่ผมเชื่อว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับชิโนบุนั้นนะครับก็คงจะทำตามคำขอร้องนะครับของโมโนสุเกะเพื่อให้โมโนสุเกะนั้นนะครับได้เติบใหญ่กลายเป็นผู้ใหญ่เสียทีและเพื่อนๆคิดว่ายังไงกันบ้างครับสปอยวันพีซตอนนี้นะครับว่าจัดหนักจัดเต็มจริงหรือเปล่านะครับแล้วก็ความโหดของนิโคโรบินก็ลองคอมเมนต์มาข้างล่างนี้เลยและเหมือนเดิมหากใครที่ไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube Facebook Fanpage แล้วก็ในแอป Bilibili ของผมสามารถรับชมได้ทุกช่องทางเลยและหากใครนั้นนะครับอยากจะรับชมตัวเต็มเชื่อว่าอีกวัน2วันนี้นะครับตัวเต็มคงมาแล้วก็ฝากไว้ด้วยละกันนะครับในการรับชมสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ